สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อน FC มาอยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้วันที่ 20 มกราคม 2567 นะคะ ก็ทุกๆวันเสาร์ ก็จะมีตลาดนัดผ้าไหม นะคะวางทุกๆวันเสาร์เลยนะคะ หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ของเรา แล้วก็ เราก็เพิ่ง เสร็จจากงาน นุ่งชุดไทยตักบาตรพระกับช้างนะคะ วันนี้แอดมิน ก็รณรงค์นะคะ คือช่วงนี้ก็จะใส่ชุดไทยนะคะ ก็ผ้าซิ่นออกงานบ่อยๆนะเพื่อนสีเดี๋ยวเราไปเดินในตลาดผ้าไหมกัน รู้สึกว่าวันนี้จะไม่มีเสียงเพลง เราคงจะได้ภาพเต็มที่กับ ตลาดผ้าไหมวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ Let's go ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็หลังจากทำบุญตักบาตรก็จะมานี่ เข้ามาเราเข้าฝั่งที่ตะวันตกนะคะ ก็จะมาเจอร้านพี่นยรัตน์พอดี พี่นยรัตน์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโหปังมากเลย คลิปเมื่อ สุดหล่อนะคะในแบบของเรา อันนี้ร้านนยรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ นี่เราก็เพิ่งลงคลิปสัมภาษณ์ร้านพี่นยรัตน์ไปสักครู่ ปังมากเลยค่ะคลิปนี้นะคะ เยี่ยมมีให้10 คะแนนนะคะ มีนายแบบของเราด้วย นั่งอยู่ข้างในนะคะ เราก็มาทักทายทุกอาทิตย์ต้องมาทักทาย ไม่ทักทายไม่ได้นะคะ ร้านนี้ต้องทักทาย ทุกอาทิตย์เสาร์
มีผ้ามาใหม่นะสีชมพูสวยมากของฝาก
ค่ะแล้วคะ เดี๋ยวหนูมาสัมภาษณ์ไลน์พี่นยรัตน์เดี๋ยวหนูมาสัมภาษณ์ไลน์นะคะเดี๋ยวหนูเดินที่ตลาดก่อนนะคะ วันนี้ตลาดเงียบ มีโอกาสได้เต็มที่นะคะ วันนี้ โอ้โหลายอะไรคะนี่
ลายถ้วย
ลายถ้วยอ๋อ
อำเภอขวาวมีแบบ อันนี้ที่จริงมันสได้ที่ให้ เนี่ยสรงสมอนะ
วันนี้มีผ้าไหมมาใหม่ด้วยนะคะ ลายถ้วยนะ FC
ลายถ้วยสรงสมอ
สรงสมอ
แต่ จริงๆแล้วคืออันนี้แต่เขาดัดแปลงที่จริงคือระนงอันนี้
อ๋อเหรอคะ ระนงอันนี้
นี่ชาวบ้านดัดแปลงแบบใหม่เป็นสีสันที่จริงคืออันนี้
มาเป็น สีสัน
นี่คือสมอ
สมอ
จ้ะสมอ สมอเสร็จแล้วเขามาดัดแปลงคืออันนี้
ให้มันเป็นแบบนี้
ให้เป็นแบบนี้ของอำเภอขวาว
โอ้
เพื่อให้มีราคายิ่งขึ้น
อ๋อค่ะ
อันนี้จากสมอนะ
ค่ะ
สมอ
สมอ
แล้วหมดทำไม
หมดทำไม
มาใหม่สมอมาใหม่
<laughs> วันนี้ไปเรียนมาเรียนภาษาพื้นบ้านไปด้วยกันนะคะ
สมอ
บงเรื่องเลยไหนภาษานี้
ใครจะเปิดบินเช้าจะได้พิเศษนะคะ
แล้วก็อ้าวปีนเช้าได้พิเศษเลย
ใครเปิดบินให้พิเศษเลยเพราะว่า
นะคะโอเคนะคะเพื่อนมาที่ร้านพี่นยรัตน์เลยนะคะ บินเช้าวันนี้ใครเปิดได้พิเศษเลย
อันนี้นี่สมอคืออยากโชว์เป็นโบราณดั้งเดิม
นะคะ กลางไหมกลางไหมพี่นยรัตน์อ่ะ
เราอันไหนกลางอันสีเขียว
กลาง กลางกลางกลาง
หรืออันสีม่วงสีชมพูเลย
จะไป
ชอบ เนาะ มือกระจอกใดกระจอกนี่
แล้วเสื้อนี้เพิ่งใส่มาใหม่ อันนี้ก็กางเกงใส่มาใหม่ถ้าใครอยากได้ถอดให้เลยค่ะ
ถอดให้เลยเหรอคะ
จ้าถอดให้เลยถ้าใส่ได้
โอ้ เข้าใจแต่ละเอื้อย <laughs> สวยงามนะคะเพื่อนนี่เห็นไหมคะลายสมอที่มาทำเป็นลายถ้วย
นี่สวยมาก ค่ะระนงสมอ
ระนงสมอ
แล้วมาดัดแปลงเป็นลายถ้วย
ลายถ้วย
สีชมพู
สีชมพูเก๋ไก๋อันนี้เป็นสีเคมีนะคะพี่ผ้ากี่ตะกอคะพี่
3 ตะโก
3 ตะกอนะคะ
แต่ฟิล์ม50
ฟิล์ม50
ค่ะ
นะคะ สวยนะคะเท่าไหร่คะผืนนี้
สวย อันนี้ 2,500 จ้ะ
2,500 บาท หนา
หนา เพราะหักฟิล์ม 50แต่ถ้า
หนา กี่ตะกอนะ
แต่3 ตะโก
3 ตะกอ
แต่ถ้ามาเปิดบินแรกก็จะมีลดลงได้บ้างอันนี้ราคาป้าย
ทำไมหนานะ
2,500 ค่ะ
ตามป้าย 2,500 นะคะโอเควันนี้ผ้าไหมสวยๆ
ละ
ร้านพี่
ระนงสมอ
ในรัฐผ้าไหมสุรินทร์นะคะระนง
สมอ
สมอนะคะ
ดัดแปลงมาเป็นลายถ้วยสีชมพู
เพลง ลายถ้วยสีชมพูนะคะขอบคุณพี่นายรัตน์มากค่ะเดี๋ยวนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคนะคะ ขอบคุณที่มันย้อนแสงนะคะฝั่งนั้นเราจะมานี้นะคะ นี่ฝั่งนี้ อันนี้ก็คือผ้าไหมสวยๆนะคะ มีตะกร้าด้วยนะคะสี ชุดผ้าไหมสวยๆนะคะ ชุดผ้าไทยผ้าไหมสวยๆนะคะ ล็อกสวยมากเลย ค่ะนี่คือบรรยากาศในตลาดผ้าไหมเมืองสุรินทร์นะคะวันเสาร์ที่ 20 มกราคม 2567 นะคะก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเดินผ้าไหมเสร็จเราก็จะ ไปดูงานตลาดต่อนะคะเพื่อนๆจีฝั่งนี้ก็จะโดนเพลงเราก็มาแล้วนะคะ ถ้าติดมีเพลงเราก็จะออกมาเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะแต่ละร้านนะคะก็จะมีของมาส่งมากมายเลยวันนี้เราเดี๋ยวเรามาดูร้านแม่ว่ามีผ้าไหมอะไรอะไรบ้าง นะคะ แม่สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้หนูรณรงค์ชัยนุ่งชุดไทยตักบาตรพระกับช้าง <laughs> เพราะว่าไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนบ้านกำลังเคลมแม่ต้อง ชุดไทย มานำงาน ให้ถูกกับงานวันนี้ นี่ก็มานะคะเพื่อน แม่ผ้าไหมสวยๆนะคะ อันนี้ล็อกอะไรนะ029นะคะเพื่อนที่ อุ้ย ล้ม นี่ผ้าไหมร้านน้องเพลินจารัตนะคะ นี่สวยนะคะ เดี๋ยวเราเดินชมนะคะเดินชมก่อนค่อยเจาะนะคะเพื่อนสิ วันนี้มารอบเช้าเงียบยังไม่มีเสียงเพลง
วันนี้แต่งตัวสวยแท้
<laughs> มา ให้ถูกงาน
แล้วเมื่อไหร่จะมาซื้อผ้าเนี่ย
<laughs> เก็บตังค์อยู่
จะขายให้ราคาถูกเลย
ตังค์อยู่ ทานเพื่อนก็ดูนะคะ ผ้าไหมใต้ถุนเรือนนะคะ ก็จะมีหลายร้านเลย เป็นตลาดผ้าไหมสุรินทร์นะคะอันนี้ตลาดผ้าไหมใต้ถุนเรือนบ้านสวายก็ขายทั้งเสื้อผ้ากระเป๋านะคะ เราก็เคยไปเจาะในหมู่บ้านที่ทอผ้าไหมนะคะการทำผ้าไหมให้ชม นะคะแล้วเราก็มาเดินในตลาดนะคะว่าการทอขึ้นลำขึ้นอะไร มันก็ ยากง่ายขนาดไหนนะคะก็เลย ชมการถักทอแล้วก็มาชมเป็นผืนผ้านะคะสี นะคะ กว่าที่จะได้แต่ละผืนนะคะไม่ใช่ ง่ายนะคะดูเหมือนว่าตลาดผ้าไหมวันนี้จะเบาๆหรือเปล่านะคะ ย้อนแสงนะคะ ค่ะ ก็ เราก็จะมีกลุ่มผู้ทอผ้าไหมนะคะกลุ่มขายกลุ่มทอนะคะงานทุกอย่างก็ต้องมีคนอีกฝ่ายขายฝ่ายผลิตนะคะก็จะมีนะคะ คนขายก็ขายไปคนผลิตก็ผลิตไปนะก็มีผู้ทอก็ ส่วนน้อยจะมีคนมานั่งทอเองแล้วก็มานั่งเองนะคะ อันนี้ไงก็ทอกันเป็นกลุ่มนะคะงานผ้าไหมนะคะก็จะ ร่วมกันเป็น กลุ่มเป็นตำบลนะคะ แล้วก็ แบ่งปันกันใครมีไหมก็กลุ่มทอก็ทอไปแล้วก็นำมาจำหน่ายนะคะเพื่อน จะมีหลายอย่างก็หน่วยงานราชการเขาก็จะ ให้การสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐนะคะก็มีการสนับสนุน นะคะ เป็นอย่างเช่นกลุ่มสตรีทอผ้าไหมอย่างนี้นะคะก็จะมีกลุ่มสนับสนุนนะคะหน่วยงานของกลุ่มสตรี ต่างๆนะคะก็มา เนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือนี่แหละค่ะการทอผ้าไหมเมืองสุรินทร์เราก็พาไปชมแล้วพาไปชมกลุ่มที่เขาทอให้เห็น ตั้งแต่มัดเป็นเส้นกว่าแล้วก็ ทอเฟืองนะคะแล้วก็มาดูว่าเป็นผืนออกมา วางขายตามท้องตลาดนะคะก็จะมีกลุ่มผู้ผลิตกลุ่มทอคนเลี้ยงไหมนะคะเลี้ยงไหมก็จะ ไปออกมาเป็นเส้นอีกกลุ่มก็จะ ซื้อแล้วมา ทอแล้วก็ขายอีกต่อหนึ่งก็จะเป็นกลุ่ม ถัดๆกันไปนะคะนี่คือการทำงานหมุนเวียนนะคะตั้งแต่น้ำแรกนะคะเพื่อน ค่ะก็คงจะเหลือน้อยนะคะกับการเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะคะก็คงจะ มีอยู่แต่ว่าก็คงจะน้อยนะไม่ใช่ส่วนใหญ่ เพราะว่าแถวบ้านแอดมินไม่มีใครเลี้ยงแล้วเพราะว่าแต่ก่อนแอดมินก็เลี้ยงนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะคะเพราะว่าการ ซื้อหม่อนก็ลำบากนะคะเพื่อน FC เราก็ เล่าเรื่องการเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะคะให้ชมกันนะคะว่าเป็นยังไง ในกลุ่มการเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะคะเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราจะไปเก็บงานที่ตรงเขาเลี้ยงหม่อน นะคะเลี้ยงตัวหนอนตั้งแต่ตัว เป็นตัวนะคะแล้วก็จะได้เป็นฝักออกมาเราเคยทำครั้งหนึ่งเราเคยไปบ้านสวายนะคะแต่เราไปตอนที่สุกแล้วนะคะเขาก็ยังไม่เห็นตอนที่เขาเลี้ยงนะคะกว่าที่จะได้เป็นตัวตั้งแต่ คือทอผ้า เดือนหนึ่งนะทอเสร็จนะเพื่อนแต่กว่าที่จะได้เป็นตัวใหม่และเส้นใหม่เป็น3 หรือ 4 เดือนนะคะกว่าที่จะได้เป็นผืนแต่ละผืนออกมานะคะ ก็เราก็เลยแนะนำนะคะในวันนี้ให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะ ก็ผ้าไหม พูดเรื่องราวของผ้าไหมนะคะ ก็สุรินทร์ก็เป็นเมืองผ้าไหมสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมนะคะก็ เน้นเรื่องผ้าไหมกลุ่มทอผ้าไหมนะคะ ข้าวสารข้าวหอมมะลิผ้าไหมช้างนะคะเป็นของสุรินทร์นะคะก็ เลยยกข้อนี้เข้ามานะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าการบรรยายเนื้อหาของเราก็คงจะได้สาระน่ารู้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ